โรงแรมข้างทาง ช่วงเทศกาลผมและครอบครัวได้จัดทริปไปเที่ยวทำบุญกันจำได้เลยว่าตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปเที่ยวทริปทำบุญกัน อีกอย่างเลยก็ได้คุยเรื่องที่เที่ยวกันไว้ได้หลายที่มากๆ แต่สุดท้ายก็ได้ไปทางภาคเหนือ หลังจากตกลงที่เที่ยวกันเสร็จแล้ว ผมและครอบครัวก็ได้เดินทางกัน หลังจากที่ขับออกจากบ้านมาได้สักระยะหนึ่งก็ได้แวะปั๊มข้างทางเพื่อที่เติมน้ำมันและเข้าห้องน้ำ หลังจากที่ผมเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จ อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวัยกลางคนมาทักผมว่าอย่าเดินทางไปไหนมาไหน ช่วงนี้ระวังหน่อยนะ ถ้าผ่านไปได้หลังจากนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเธออีก ถ้าเป็นไปได้ หาพระสักองค์มาห้อยคอบ้างก็ดีนะ ท่านจะได้คุ้มครอง พอเขาพูดเสร็จผมก็พยักหน้ารับเล็กน้อย แล้วก็รีบเดินออกมาทันทีตอนนั้นผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคำพูดของคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ แล้วสักพักผมก็ได้เดินเข้าเซเว่นไปหาซื้อของกิน พอซื้อเสร็จผมก็ได้เดินขึ้นรถและเดินทางต่อกันทันที ช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลทำให้รถติดกันเป็นจำนวนมาก แต่ส่วนตัวผมรู้สึกอุ่นใจนะครับที่มีรถติดกันเยอะขนาดนี้ เพราะผมคิดว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่มีแค่รถเราคันเดียวที่วิ่งบนถนน หลังจากนั้นผมก็ได้นั่งรถไปพักใหญ่ๆเลยก็มีเผลอหลับไปบ้างเพราะระยะทางมันไกล จังหวะนั้นที่รถติดผมก็ได้หันไปเจอรถที่เกิดอุบัติเหตุ ผมได้เห็นคนนอนแนบนิ่งอยู่กับพื้นด้วย ผมก็เลยได้พูดทักออกไปว่า พี่เขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ดูจากสภาพรถถูกชนแรงมาก อยู่ๆแม่ก็ได้ตีแขนผมและพูดว่าทีหลังเจออะไรห้ามทักโดยเด็ดขาด รู้ไหมมันไม่ดี และผมก็ได้หันหน้ากลับไปมองที่จุดเกิดเหตุ ปรากฏว่ารอบนี้ พี่เขาหันตามามองผมด้วยผมก็รู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย เพราะว่าตอนแรกที่หันไปมอง เขาหลับตาอยู่ หรือว่าตอนนั้นผมตาฝาดไป ผมก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้เล่าอะไรให้กับแม่ฟัง เพราะผมคิดว่าคงไม่เกิดอะไรหรอกมั้ง และรถของผมก็ได้ผ่านจุดนั้นไป ระหว่างทางที่ขับรถไป ก็ได้แวะตามจุดต่างๆ แต่ตัวผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ รู้สึกว่าภาพที่จุดเกิดเหตุตรงนั้นเหมือนภาพมันติดตาผมยังไงยังไงก็ไม่รู้ ในใจก็คิดแค่ว่าขออย่าให้พี่เขาได้เป็นอะไรเลยไม่นานนักก็ถึงจุดหมายปลายทางที่ได้ตั้งกันไว้ ผมและครอบครัวก็ได้ลงจากรถไปไหว้พระทำบุญกัน แต่คนที่มาทำบุญวัดนี้คือคนเยอะมาก รถแน่นมาก อาจจะเป็นเพราะช่วงเทศกาลด้วยแหละ คนเลยมาเที่ยววัดทำบุญกันเยอะ แต่พอถึงวัดแล้วก็รู้สึกร่มรื่นดีนะครับ อีกอย่างคนก็เยอะด้วย และดูคึกคักกันดี ผมก็ได้ทำบุญกับครอบครัวและได้ถ่ายรูปตามจุดต่างๆ คือวัดสวยมาก ไม่แปลกเลยครับที่คนมากราบไหว้กันเยอะ และรู้สึกได้เลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ บางคนก็มาขอโชคขอลาภ พอได้ผลแล้วก็นำของมาถวายท่าน ดูจากของที่มาถวายท่านเยอะมากๆ คงจะสมปรารถนากันทุกคน และหนึ่งในนั้นก็คือครอบครัวของผมด้วยครับพ่อกับแม่ผมก็นำของมาถวายท่านเหมือนกัน ทุกอย่างก็ดูราบรื่นดีครับจนกระทั่งผมเข้าไปกราบไหว้ท่านอยู่ๆขี้ธูปก็หล่นมาโดนมือผม หรืออาจจะเป็นเพราะว่าลมพัดก็ได้ครับตอนนั้น ในตอนนั้นเองผมก็จำไม่ได้แล้วครับว่าผมได้ขออะไรกับท่านไว้หลังจากนั้นผมก็ได้เดินเล่นบริเวณรอบๆวัด บรรยากาศก็ร่มรื่นมากครับลมแรงด้วยแล้วก็เย็นด้วยสบายมากๆเลยครับอยู่ๆผมก็เจอพี่ผู้หญิงวัยกลางคนคนที่ทักผมที่อยู่ที่ปั๊มครับไม่รู้เรียกว่าบังเอิญหรือโชคชะตาที่ได้มาเจอกับพี่เขาอีกพี่เขาก็ได้เดินเข้ามาทักทายผมว่าอ้าวมาทำบุญที่นี่เหมือนกันเหรอผมก็เลยบอกพี่เขาไปว่าอ๋อครับผมเขาก็เลยบอกผมต่อว่าอย่าลืมหาพระสักองค์มาห้อยคอนะท่านจะได้คุ้มครองดวงเราไม่ดีนะตอนเนี้ยเหมือนเขาจะรู้ว่าผมไม่เชื่อเรื่องพวกเนี้ยเขาก็เลยบอกผมว่าไม่แปลกหรอกที่หนูจะไม่เชื่อป้าเพราะป้าเป็นคนแปลกหน้าใช่ไหมล่ะและเขาก็ได้พูดขึ้นอีกว่าหนูเชื่อเรื่องโลกหลังความตายไหมหรือวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็นหนูเชื่อบ้างไหมว่ามีอยู่จริงผมก็ตอบไปว่าผมเชื่อนะครับเชื่อห้าสิบไม่เชื่อห้าสิบเพราะไม่เคยเห็นจะจะไม่เคยเห็นแบบตรงๆหลังจากนั้นป้าเขาก็ได้บอกผมว่าหลังจากนี้ไปหนูจะได้เห็นและหนูอาจจะไม่มีวันลืมมันก็เป็นไปได้นะตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าป้าคนนี้รู้สึกแปลกๆละชอบทักอะไรให้ผมแบบดูไม่ดีสักเท่าไหร่เลยผมก็เลยรีบขอตัวออกไปจากเขาทันทีและป้าเขาก็ทิ้งประโยคท้ายให้กับผมว่าโชคดีนะหนูดูแลตัวเองดีๆนะต้องรอดให้ได้นะผมรู้สึกว่าป้าคนนี้รู้สึกว่าเขาไปใหญ่แล้วคิดอะไรเนี่ยคิดไปไหนเนี่ยผมก็เลยคิดในใจว่าป้าคนนี้น่าจะประสาทเสียแล้วแหละหลังจากที่ผมและครอบครัวได้เที่ยววัดทำบุญกันเสร็จแล้วก็ได้ออกมาหาข้าวกินข้างทางข้างนอกกัน พอไปถึงที่ร้านผมกับครอบครัวกำลังจะสั่งข้าวกินก็ได้มีเด็กเสิร์ฟเอาถ้วยเอาจานมาให้ครอบครัวผมแต่เขาหยิบมาเกินชุดหนึ่งซึ่งผมมีกันแค่สามคนแต่เขาหยิบมาสี่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็รู้แค่ว่าเออดีเหมือนกันจะได้เอามาใส่พวกเศษอาหารเศษกระดูกอะไรอย่างนี้พอกินข้าวกันเสร็จก็เลยคิดว่าจะขับรถยิงยาวกลับบ้านกันเลยผมก็เลยพูดขึ้นมาว่าโอ้โหขับรถมาตั้งไกลเพื่อมาทำบุญแล้วก็มากินข้าวแล้วขับรถกลับเหมือนวัดใกล้บ้านเลยเนาะแม่กับพ่อผมก็เลยหัวเราะกันและพ่อของผมก็เลยพูดขึ้นมาว่าขับรถกลับไม่ไหวหรอกเดี๋ยวแวะโรงแรมข้างทางพักสักคืนนึงแล้วค่อยขับกลับบ้านก็ได้หลังจากนั้นก็ได้ขี่รถหาที่พักโรงแรมข้างทางกันตอนนั้นก็ได้แวะเข้าโรงแรมข้างทางหลายที่เหมือนกันแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าเต็มอาจจะเป็นเพราะช่วงเทศกาลด้วยแหละ คนก็เลยมาพักกันเยอะก็เลยเต็มผมก็เลยบอกพ่อไปว่าถ้าเราไปหาโรงแรมข้างทางอีกที่นึงถ้ามันยังเต็มอยู่งั้นเราก็ค่อยๆขับรถกลับกันก็ได้พ่อกับแม่ผมก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็เอาตามนั้นแหละหลังจากนั้นได้ขี่มาได้สักพักหนึ่งก็ได้เห็นโรงแรมข้างทางอีกที่หนึ่งก็เลยได้เลี้ยวรถเข้าไปเช็คอินไม่อยากจะเชื่อครับพนักงานพี่เขาบอกว่าเต็มแล้วครับพ่อผมก็เลยถามพี่พนักงานว่าไม่มีห้องเลยเหรอครับเต็มหมดเลยเหรอครับอยู่ๆก็มีพนักงานท่านหนึ่งพูดขึ้นมาว่าอ๋อมีอยู่ค่ะลูกค้าเหลืออยู่ห้องหนึ่งพอดีเลยลูกค้าจะรับไหมพ่อกับแม่ผมก็เลยบอกว่าโอเคครับเอาตามนั้นเลยเอาห้องนั้นแหละและพี่พนักงานก็ให้กุญแจมาเป็นเลขห้อง เก้า ศูนย์ห้า หลังจากนั้นพี่พนักงานก็พาผมและครอบครัวขึ้นลิฟต์พอลิฟต์ถึงชั้นเก้าพี่พนักงานก็บอกว่าลูกค้าเดินไปที่ห้องได้เลยนะคะหนูส่งแค่ตรงนี้นะคะเดินตรงไปสุดทางห้องอยู่ตรงซ้ายมือนะคะลูกค้าหลังจากนั้นผมกับครอบครัวก็ได้เดินไปที่ห้องแล้วก็ทำหน้าแบบงงๆ ปกติพนักงานต้องไปส่งถึงห้องนี่นาทำไมรอบนี้ถึงมาส่งแค่ตรงลิฟต์ ก็ยังรู้สึกแปลกๆใจอยู่เหมือนกันพอเดินไปถึงหน้าห้องก็ได้เปิดประตูเข้าห้องตอนแรกเลยที่เปิดประตูเข้าห้องไปรู้สึกได้กลิ่นเหม็นอับกลิ่นแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ผมก็เลยถามพ่อกับแม่ว่าได้กลิ่นเหม็นอับในห้องกันบ้างไหมพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าก็เปล่านี่กลิ่นก็ปกตินี่ไม่เห็นมีอะไรเลยแม่ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่กลิ่นของตัวเองหรือเปล่าไปอาบน้ำไปวางข้าวของตรงนี้แหละหลังจากนั้นผมก็ได้วางข้าวของลงแล้วก็ไปอาบน้ำตามคำสั่งของแม่พอผมอาบน้ำได้ไปสักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดก๊อกน้ำที่หน้ากระจกพอผมหันกลับไปดูก็ไม่มีอะไรผมก็เลยคิดแค่ว่าสงสัยผมจะหูฝาดไปเองไม่นานนักก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้สะอึกสะอื้นเบาๆมาทางซ้ายมือซ้ายมือของผมจะเป็นกำแพงที่ติดกับอีกห้องนึงผมก็เลยคิดว่าสงสัยข้างห้องต้องทะเลาะกันแน่ๆเลยสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่ากลัวแล้วอย่าทำฉันเลยฉันยอมแล้วตอนนั้นผมก็ตั้งใจฟังอย่างดีนะสักพักหนึ่งได้ยินเสียงพ่อเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกออกมาได้แล้วมั้งอาบน้ำนานเกินไปแล้วนะทำเอาผมสะดุ้งโหยงเลยเพราะผมก็อุตส่าห์ตั้งใจฟังข้างห้องอย่างดีหลังจากนั้นเสียงข้างห้องผมก็ได้เงียบไปแล้วผมก็ออกมาจากห้องน้ำและพ่อผมก็ได้เข้าไปอาบต่อหลังจากที่พ่ออาบเสร็จแม่ก็ได้เข้าไปอาบต่อจากพ่อผมก็เลยถามพ่อว่าพ่อได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในห้องน้ำบ้างไหมพ่อผมก็เลยบอกว่าไม่เห็นได้ยินอะไรเลยก็เงียบปกตินี่ผมก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าทำไมถึงมีแต่ผมที่รู้สึกแปลกๆไปเองคนเดียวอยู่ๆผมก็นึกถึงหน้าป้าคนที่ทักผมตอนนั้นขึ้นมาแล้วสักพักหนึ่งแม่ก็ได้ออกมาจากห้องน้ำผมก็เลยถามแบบคำถามเดียวกับพ่อเลยว่าแม่เจออะไรบ้างไหมได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมแม่ผมก็เลยบอกว่าก็เปล่านี่ปกติทำไมเหรอมีอะไรหรือเปล่าผมก็เลยบอกแม่ไปว่าไม่มีอะไรหรอกหลังจากนั้นผมก็ได้นอนเล่นโทรศัพท์ส่วนพ่อกับแม่ผมก็นั่งดูทีวี สักพักหนึ่งพ่อกับแม่ผมก็ได้ปิดโทรทัศน์แล้วบอกผมว่าอย่านอนดึกนะพรุ่งนี้ต้องกลับบ้านแต่เช้าผมก็ได้นอนเล่นโทรศัพท์ไปสักพักใหญ่ๆเลย จนกระทั่งผมเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ อยู่ๆผมก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีคนมาเคาะประตูหน้าห้องก๊อกก๊อกก๊อกและผมก็เหลียวหันไปมองพ่อกับแม่ว่าพ่อกับแม่ได้ยินเสียงไหม พอผมหันไปดูพ่อกับแม่ก็หลับแนบนิ่งมากไม่มีใครได้ยินเสียงคนที่เคาะประตูอยู่หน้าห้องเลยสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูอีกก๊อกก๊อกก๊อก ผมจึงตัดสินใจลุกขึ้นไปดูที่ประตูหน้าห้องว่าเป็นใครกันแน่ที่มาเคาะห้องผมและผมก็ได้ส่องดูที่ประตูตาแมวและผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนเขากำลังหนีอะไรมาสักอย่างเหมือนเขากำลังขอความช่วยเหลือ ผมจึงตัดสินใจรีบเปิดประตูออกไปหาเขาทันทีพอผมเปิดประตูออกไปเหมือนกับว่าเขากำลังจะวิ่งหนีไปทางบันไดหนีไฟ จังหวะนั้นผมก็รีบตะโกนบอกพี่เขาว่าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับ พอพี่เขาได้ยินเสียงผมตะโกนเรียก เหมือนกับว่าพี่เขาก็หยุดชะงัก แล้วก็ค่อยๆหันหน้ามา มืออีกข้างหนึ่งของพี่เขาจับอยู่ที่คอ และมืออีกข้างจับที่ท้อง และดูเหมือนกับว่าพี่เขากำลังจะเดินมาหาผม ใกล้เข้าใกล้เข้า แล้วเขาก็ยิ้ม ยิ้มเสร็จแล้วเขาก็ปล่อยมือข้างที่จับที่คอ แล้วก็ปล่อยมืออีกข้างที่จับที่ท้อง แล้วก็เดินเข้ามาหาผม เดินเข้ามาหาผม ตอนนั้นผมรู้สึกกลัวมาก ตัวเกร็ง ตัวเย็น ตัวชา ทำอะไรไม่ถูก แล้วอยู่ๆแม่ผมก็มาดึงแขนผมเข้าห้อง แล้วก็ปิดประตูทันที และแม่ก็ได้ถามผมว่าไปยืนคุยกับใครข้างนอก ทำไมแม่ไม่เห็นใครเลย และรู้ไหมว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ใครบอกให้ออกมาข้างนอกคนเดียวตอนนี้ ผมก็เลยบอกแม่ไปว่าก็มีคนมาเคาะประตูห้องขอความช่วยเหลือ แม่ไม่เห็นหรือไงพี่ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างนอกอ่ะ แล้วแม่ผมก็เลยเงียบไป แล้วก็บอกผมว่านอนได้แล้ว พรุ่งนี้จะกลับบ้านแต่เช้า ตอนนั้นผมก็ยังคิดอยู่ว่าสรุปสิ่งที่ผมเห็นในตอนนั้นคืออะไรกันแน่ แล้วแม่ได้เห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็นด้วยหรือเปล่า ผมก็ได้นอนคิดแต่เรื่องนี้จนผมเผลอหลับไปอีกรอบหนึ่ง พอรุ่งเช้าผมก็ได้ตื่นขึ้นอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน และผมก็ได้ถามแม่เกี่ยวกับเรื่องของเมื่อคืนว่าเกิดอะไรขึ้น แม่รู้ได้ยังไงว่าผมออกไปยืนอยู่ข้างนอก แม่ก็เลยบอกผมว่าพอดีแม่ตื่นเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำก็เลยเห็นประตูมันแง้มอยู่ ก็เลยเห็นลูกยืนอยู่คนเดียวเลยเดินเข้าไปดู กลับกลายเป็นว่าเห็นลูกยืนคุยอยู่คนเดียว แม่ก็เลยดึงแขนหนูเข้ามาที่ห้อง ก็เท่านั้นเอง แม่ผมก็เลยถามผมว่าเมื่อคืนลูกยืนคุยกับใครล่ะ ผมไม่อยากให้แม่คิดมาก ผมก็เลยบอกแม่ไปว่าเปล่าครับ ไม่มีอะไร หลังจากนั้นพ่อกับแม่ผมก็เริ่มเก็บข้าวของแล้วก็เตรียมตัวลงไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม จังหวะที่ผมกำลังเดินออกจากห้อง ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมากระซิบข้างหูผมบอกว่า โชคดีนะ ไว้พบกันใหม่ ผมเลยหันหลังไปดูที่ห้องที่ผมเดินออกมา ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนเดียวกันที่ผมเห็นในตอนกลางคืน แล้วอยู่ๆเขาก็หายไปต่อหน้าต่อตาผม ผมรู้สึกอึ้งและตกใจอย่างมาก แต่ก็ไม่กล้าบอกพ่อกับแม่ กลัวว่าพ่อกับแม่จะเป็นห่วง หลังจากนั้นก็ได้เดินทางกลับบ้าน ตอนที่ลงมาเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม อยู่ๆก็มีพี่พนักงานคนหนึ่งทักถามผมว่าอ้าว แล้วอีกคนนึงไม่ได้ลงมาด้วยเหรอ แล้วผมก็ได้ถามพี่เข้าไปว่าใครเหรอครับ ผมมากันแค่สามคนนะครับ แล้วพี่พนักงานก็ทำหน้างงๆ แล้วก็ยิ้มๆ แล้วก็บอกว่าอ๋อเปล่าค่ะ สงสัยเข้าใจผิดเองค่ะ และผมก็ได้เดินออกมาจากจุดเช็คเอาท์ และผมก็ได้หันหลังกลับไปดูอีกรอบนึง ปรากฏว่าเห็นพี่เขาทำหน้าตกใจเหมือนเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็เลยรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย ระหว่างทางนั่งรถกลับบ้าน ผมกับพ่อกับแม่ก็ได้แวะกินข้าวกันเหมือนเดิม แล้วพนักงานก็เอาน้ำมาเสิร์ฟสี่แก้ว พร้อมจานสี่ใบ ผมเลยบอกพี่เข้าไปว่าผมมาแค่สามคนนะครับ อ๋อ พอดีพี่เห็นอีกคนนึงอยู่ในรถคิดว่ามาด้วยกัน และผมก็ได้หันกลับไปมองที่รถว่ามีใครอยู่ในรถหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ในรถ หลังจากกินข้าวกันเสร็จก็ได้ยิงยาวกลับบ้านกันเลย พอพ่อผมจะเลี้ยวรถเข้าหมู่บ้าน หมาข้างทางแต่ก่อนที่ไม่เคยเห่า อยู่ๆวันนี้มันก็เห่ากันเฉยเลย ผมรู้สึกว่าต้องมีอะไรตามผมกลับมาที่บ้านอย่างแน่นอน เรื่องโรงแรมข้างทางก็จบเพียงเท่านี้ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมไว้ผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผีจับขาด้วยนะครับ สวัสดีครับ